พี่น้องครับพบกับช่องบาส ลั่าเพลิน OFFICIAL
เมียนอยู่ดอก
แค่ยังกันพอ
อย่าฝ่าวทายเขาสิเฮ็ดให้บ่แม่นคอนเทนต์เขาสิเฮ็ดเป็นเรื่องบังเอิญ
เอาเขา อีหยังนี่เขาเจ้าถ่ายคลิปธรรมดาอีหยัง
เดี๋ยวมาเบิ่งนี่เร็ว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 
ยังพอ
มาเบิ่งมาเบิ่ง
<laughs>
เร็ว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 
อีหยังคือแอะแล่นไปไกล
ป๊าดบ่เคยเห็นจักเทื่อ
แล่นไปเฮ็ดหยัง
ป๊าด
เอาบักโดไปแล่นไปโดโดโอ้ยน้ำเหี้ย
เลยตัวบักใหญ่อะ
บักโดดบักโดดได้สิโดดก่อนหมู่
โด บักโดตกใจ
ตัวใหญ่ขนาดเลย
อิหยังล่ะ
อิหยังล่ะ
ฮะ
มาเบิ่งมาเบิ่งนี่มายืนอยู่นี่ เร็วเร็วคุณดูบักโดมาแล้วเร็ว
บักโดไปแล้วบักโดบักโดไล่แล้ว
ไปเบิ่งเลยนะตัว
อยู่หันมีกบใหญ่
มายืนไปยืนอยู่หัดไปยืนหัด
เป็นโลเลยอยู่
เร็วเร็วเร็ว มายืนนี่
มังบักโดเลยบักโดมันโดดน้ำ อ๋อคนนั้นก็จักเฮาหยังดอก มางง บักโด บักโดงงครับบักโดงง บักโดงง บักโดงง โอ้บักโดงงเลยวะ
เย็นมา
สภาพ ต้องแก้แค้นมันต้องแก้แค้นแก้แค้นแก้แค้นแล้วแก้แค้น แก้แค้นแก้แค้นไปแล้วไปแล้วแก้แค้นแก้แค้นเอาแล้วไปแล้วบักโด บักโดงง งงอยากโดงงอยากโด
ไม่ใช่ครับพี่น้อง
เฮียไม่ใช่ล่ะ
หายไปกับตัวสวง
ผู้เฒ่าเฮีย ผู้เฒ่าเฮียไม่ใช่ แก้แค้น มันต้องแก้แค้น ลูก
ลูกหาย
เอา
ลูกหายดีเลยนี่
เอาผู้เฒ่าเฮีย ไปแล้วไปแล้วผู้เฒ่าแล้ว ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าผู้เฒ่าขึ้นแล้วนั้น ผู้เฒ่าขึ้นแล้วนั้น โอ้กูเมื่อยนะผู้เฒ่าเลยโอ้ โอ้เราขึ้นแล้วนั้นแต่ว่า
เอาไปใช้เหรอ
โอ้ยปวดขา ปวดขาแล้วล่ะโอ้ยเล่น
ให้ถอดเสื้อ
คอยบอกแล้วเราถ่ายคลิปเก่งเราถ่ายดูเราก็แล่นเราแล่นหันได้หลีเด้อ
อุ้ยแลนเนี่ยค่ะเขาโค้งแลนหัน
เอาเกินพันเลย
มันหล่อไปเบิ่งอีหยังล่ะ
เอาคือ
มันย่ำแผ่นย่างไม่สิเก็บเจ็บโค้งเก็บขามันสิแลนหันหัน
บ่ได้ได้นี่แค่นี้ตรงซ้ำลาครับ
ตัวไปเบิ่งหยัง
ตัวไปเบิ่งบักโด
โอ้ยเนาะ
ดีเลยล่ะ
เย็นบ่
โด โดก็งงพอโดคือกันล่ะ เกิดอีหยังขึ้น
เอาจังได๋ก็ได้ลงเราก็งุ้มหอยมานี่
น้อง
หลังคามันเย็นมัน
ห่วย อิหยังโดเอ้ยบ่แม่น คนซื้อมาผิดลูก
มุด
หลายบ่
มุด
ไม่แต่ก้อนหิน
หาขวาคนเด้อ
หอยมันจะอยู่ข้างๆ หอยมันจะอยู่ข้าง
เห็นเกือบไปเห็นแล้วบ่เกือบ
เห็นแล้วน้ำหักเกือบ
ลงไปกับไปงุ้มหอยด้วย
เกือบ
เกือบอยู่ในขี้ต้มพุ่น
เออ
ข้างหนึ่ง
ไปแล้ว
บ่ได้ครับ ต้องแก้แค้นครับ
ตัวจะไปเบิ่งอย่าง
พ่อเราไม่มีสไนใส่ได้ป่ะ
สงสัย
สไนใส่ได้มาแล้ว
สงสัยไปรีไกลเติบอยู่เนี่ย
เร็วเร็วแห้ง
ไปแม่เบียร์
ไปงมบักหอยไปเอา
โอ้หอยมันจะอยู่ในหมองโฮมนี่มันฟังทั้งโฮมดิ
ไป คือตั้งท่าอีกแล้ว โอ้ยเนาะ
ยังไม่หลับฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งเอกพูดเขาพักกับเป็นเลนซ่าท
แหล่หมดแล้ว แห้งแหล่แล้วแห้งแหล่เติมอีกมาทีนี้เอา
ำจ้าบอกว่าเป็นนางเอก
แม่ในป่านางเอกคนเนาะ
ไอ้ปลารถ
ห้วยป่าฟูโอ้ยป่าฟูว่าแม่นตัวนั้นโอ้
ปลาตายแล้ว ได้บ่หอยฮะเออได้อยู่จ้ะ
โดโดงง
ไป
อหย่างวะ โด
ฟังนั่นน่ะนะ
ใส่
ฟังนั้นมันจะมีการบักตานอยู่นั่นน่ะระวังเด้อ
เฮ้ยมึงอย่าเอากบเพื่อน
บักโดก็งงบ่บักโดได้บัดนี้
กลัวพี่ลี
ปาด
เจ้าหญิงกบ
มันก็จับได้ปะ
ไม่ใช่แล้วเว้ย
มันเขาหนีจากของเราประจักษ์ เฮ้ย จับได้พอ
เออคือเก่งเดี๋ยววะ
เออ
เอาคือเฮ็ดเป็น
เจ้าหญิงกบ
เดี๋ยว จุดกบละ เดี๋ยวจุดเจ้าชายมาแล้ว เอาพ่อทำไม
ไม่แต่เจ้าไส้รุ่นเดียวเขามาจูบ
เอาเนี่ยมาใส่ไว้ใช่ไหม
จูบตัวไหม
เจ้าไส้กบสิโดดรถหนึ่ง
เจ้าชายกบตัว
โอ้เด้อ
พ่อเนี่ยมาใส่ทำไม
ไม่อยากกบ เอาขอกบมาตัวหนึ่งหน่อยสิ เดี๋ยว เอา ไม่อยากกบดิ
พ่อ ไปแล้ว
ไอ้ อยู่หมองหันมันจะมีการบักตานเด้อ มีการใบต้านอยู่ข้างๆหญ้าไปฟังนั่นน่ะ
เราไป
ว่าไอ้ระวังไปเหยียบไปหยัง แต่ว่าในการใบต้านนั่น มีสิมีแต่บักหอยหน่วยใหญ่ๆมันสิจับอยู่ในหัน
โอ้ยนี่ใบตาลนะ
แม่น
เมื่อยหลายมวนหลาย
โดเอ้ยโด
พัดหญ้าไป
โดน้ำเลยลูก
ของแลนมาสั่น
โดน้ำเลย
ยกดึงขึ้นมาเลยดึงใบตาน
โดดเลยโด
ไปตัดขึ้นมาเลย
โดดโดดเลยโดดโดด
เลือกเอาหน่วยเลย
เป้
โดด
มือเล่นนี่
นั่นล่ะโดดลงลูกลูกโดดโดด
กำลังหน่อย
โดดเลยลูกโดด
โดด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 
โดดจะยอมแพ้
เสือในใส่มาแรง
<laughs> มันคือเก่ง โดคือเก่งว่ะ
โอ้ย ปาดน้ำนุ่มเหี่ยวออกไหม
โอ้กูเมื่อยเลยแต่ละมือแต่ละเวน
ปลาหรือยังกว่านี้
ลงทุนขนาดนี้ต้องซื้อให้ไหมได้นี่
จะใส่กบ
โอ้ โถเอ้ยโถมัน
ก็เลยไปธุระอยู่
โดดไปไหม
ใช่เป็นทีมเลย
โดยโด
ขึ้นไปนี่ปลาตายก็ด้วย
โอ้กูเมื่อยเลย เอาเขาทีละกินปลาฟรีแล้วจังนั้นมันก็สิโฟขึ้นแต่ละตัวสองตัว มันรับกินบ่ไหวนะมันเมื่อยหายใจว่าอิ่มปลาตายน้ำเคยพอว่าปลาตายน้ำ เอาพี่น้องครับฝากไลค์กด
ฝากไลค์กดแชร์
แชร์ครับ
ฝากไลค์
ฝากไลค์กดแชร์ครับผม บอกว่าถือโทรศัพท์ก็ฮอดแล้วล่ะโอ้ยตายตายตาย
น้ำว่ามันอ้วนบ่
ฝากคลิปน้องช่องน้องเบียร์ลู่เพลิน Official ครับ กับช่องน้องบาสลู่เพลิน Official ครับช่องบาสลู่เพลิน Official ก็น้องเบียร์ลู่เพลิน Official ครับ พอ
มาคนละ12 นาทีเด้อ
นี่อยู่
คือเสียวอะไร
แต่ตัวใหญ่บักหอย
เอาติ เอาสั่นช่องบาสลู่เพลิน Official ไปก่อนสวัสดีจุ๊บจุ๊บ